สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง DND Rant ค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชม Sword Coast กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็ในตอนนี้ เราจะพาทุกคนออกเดินทางไปยังหนึ่งในเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก Dungeons and Dragons นะคะ นั่นก็คือนครความรุ่งเรือง และก็นครที่เต็มไปด้วยความลับ เมือง Waterdeep นั่นเองนะคะ ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในหัวใจของ Forgotten Realm นะคะ ซึ่ง Waterdeep เนี่ยเป็นเมืองที่มีทั้งเหล่าขุนนางผู้ทรงอำนาจ มีทั้งสมาคมลับที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด แล้วก็มีนักผจญภัยต่างๆ ที่มุ่งเข้ามาในเมืองนี้เพื่อมองหาความท้าทายและความมั่งคั่งค่ะ ในทริปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปสัมผัสย่านต่างๆของเมือง Waterdeep ตั้งแต่ท่าเรือที่คึกคักเต็มไปด้วยนักเดินทางโรงเตี๊ยมชื่อดังอย่าง Yawning Portal รวมไปถึงประวัติความเป็นมาของ Waterdeep เมือง Waterdeep นะคะ จะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น City of Splendor นะคะ หรือว่านครอันรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอีกฉายาหนึ่งก็คือเป็นเมือง Crown of the North นะคะ เป็นเมืองมงกุฎแห่งตอนเหนือของทาง Sword Coast นะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความภูมิใจของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อาศัยอยู่บริเวณ Sword Coast ด้วยนะคะ เมืองนี้จะเป็นเมืองที่อยู่ของเหล่า Noble หรือตระกูลขุนนาง ซึ่งเป็นชนชั้นผู้ดีในเมือง Waterdeep นะคะ และอยู่อาศัยร่วมกันกับเหล่านักเดินทางและกะลาสีเรือและชนชั้นพ่อค้าแม่ค้าชนชั้นแรงงาน ซึ่งจะมีการแบ่งเขตอยู่กันอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่ง Waterdeep นะคะเป็นนครที่เป็นเมืองย่านการค้านะคะ ซึ่งมีท่าเรือขนาดใหญ่ และยินดีต้อนรับนักเดินทางพ่อค้าและกะลาสีจากทุกเชื้อชาติ ตัวเมืองนะคะจะยาวจากแนวหน้าผาริมทะเลขึ้นไปถึงเชิงเขา Mount Waterdeep ค่ะ แล้วก็ทำให้เมืองนี้มีทั้งทิวทัศน์วิวมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และมีภูเขาสูงตั้งตระหง่านอยู่เป็นฉากหลังนะคะ เป็นเมืองที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รอบเมืองนะคะมีกำแพงหินขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่งคุ้มกันเอาไว้นะคะ และมีการรักษาความปลอดภัยที่หนาแน่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเหล่า City Watch นะคะ หรือว่าทหารที่ตรวจตราภายในเมืองนะคะ และจะคอยตรวจตราว่านักเดินทางหรือว่าพ่อค้าที่มาจากต่างแดนจะถูกตรวจอย่างเข้มงวดมากๆเลยนะคะ รวมถึงด้านบนท้องฟ้านะคะ จะมีกองทัพอัศวินกริฟฟอนนะคะ ที่ขี่สัตว์ประหลาดกริฟฟอน แล้วก็ตรวจตระเวนบนน่านฟ้าของ Waterdeep เพื่อป้องกันไม่ให้มีสัตว์ประหลาด หรือว่าศัตรูเข้ามารุกรานนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่เขาให้ความสัมพันธ์มากๆกับกฎเกณฑ์และระเบียบ ด้วยความที่เมือง Waterdeep นะคะ บูชาในหลักการของเทพเทียนะคะ ซึ่งเทพเจ้านี้นะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมค่ะ จึงทำให้ชาวเมือง Waterdeep ทุกคนนะคะ เคารพในกฎเกณฑ์และมีกฎบัญญัติที่เยอะกว่าเมืองอื่นๆนะคะ และผู้ที่ผิดกฎนะคะ ก็จะถูกลงโทษไม่ว่าจะเป็นถูกปรับด้วยเงินนะคะ หรือว่าถูกขังคุกนะคะ หรือว่าถูกเนรเทศออกจากเมืองนะคะ หรือว่าจะต้องทำงานชดเชยเป็นการใช้แรงงานจนกว่าจะพ้นโทษนะคะ หรือว่าร้ายแรงที่สุดก็คือถูกประหารชีวิตค่ะ ซึ่งทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในเมือง Waterdeep นะคะ เคารพกฎอย่างจริงจังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าทหารที่ทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งนะคะ หรือว่าชาวเมืองที่พร้อมที่จะทำตามกฎนะคะ แล้วก็ถนนในเมืองนี่นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยความสะอาดสะอ้าน แล้วก็ไม่มีคดีการปล้นจี้กันอย่างเปิดเผยนะคะ โดยทั่วไปจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะ และเหล่าผู้พิพากษาที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะคะ จะเรียกว่าหน่วยงาน Black Robe นะคะ จะเป็นผู้ที่จะคอยตัดสินคดีความต่างๆ อย่างตรงไปตรงมานะคะ รวมถึงถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ตามในเมือง Waterdeep นะคะ เราสามารถที่จะร้องเรียนได้กับหน่วยงาน Black Robe นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะเอาคดีความของเราขึ้นไปถึงระดับผู้ปกครอง ที่จะยืนยันได้ว่าเราจะได้รับความยุติธรรมค่ะ และในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราเป็นคนผิดนะคะ เราก็จะถูกลงโทษโดยที่ไม่มีความลำเอียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งหลักการนี้นะคะ เป็นหลักการของผู้ที่อยู่ในเมือง Waterdeep มาช้านานแล้วด้วยนะคะ และกฎเกณฑ์ต่างๆนี้เองนะคะ ก็จะถูกทำให้เหล่านักผจญภัยที่เข้าไปอาศัยอยู่ในเมือง Waterdeep นะคะ จำเป็นที่จะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่ากฎหมายแต่ละอย่างของเมือง Waterdeep นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องประชาชนชาว Waterdeep นะคะ อย่างเช่น การที่เราจะไปทำอาชญากรรมใดๆก็ตามกับชาวเมือง Waterdeep นะคะ จะมีกฎที่ค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าหากว่าเราทำร้ายขุนนางหรือว่าผู้ดีนะคะ โทษก็คือประหารชีวิตทันทีเลยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเราทำการโจมตีบรรดาเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะ เราก็อาจจะถูกโบย หรือว่าอาจจะถูกขัง หรือว่าอาจจะถูกปรับอยู่ที่จำนวนเงิน ห้าร้อย โกลค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรที่ผิดกฎหมายกับชาวเมือง Waterdeep ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายนะคะ ก็จะถูกจำคุก สิบ วัน หรือว่าไม่อย่างนั้นก็จะถูกปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญเป็นต้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างความเข้มงวดของกฎ Waterdeep ซึ่งเขาใช้อย่างจริงจัง และอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากนะคะ ก็คือเมืองนี้เป็นเมืองที่บูชาเทพเจ้ามิสทรานะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งเวทมนต์นะคะ ดังนั้นก็เลยทำให้มีหน่วยงานต่างๆเกี่ยวกับ Waterdeep ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเวทมนต์นะคะ และเป็นการควบคุมให้ The Weave ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับคนที่สามารถใช้เวทมนต์นะคะ ให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องค่ะ
ในเมือง Waterdeep ก็เลยจะมีองค์กรพิเศษตั้งขึ้นมา ซึ่งชื่อว่าหน่วยงาน Black Staff ค่ะ Black Staff จะควบคุมทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ที่เกิดขึ้นในเมือง Waterdeep นะคะ รวมถึงเรื่องของการสอนให้มีเหล่า wizard ใหม่ๆใน Waterdeep ดังนั้น Waterdeep ก็เลยเป็นเมืองของ wizard นะคะ ซึ่งเราก็เลยจะได้ยินมาว่า wizard ที่มาจากเมือง Waterdeep ก็คือ wizard ที่ได้รับการอบรมมาจาก Blackstaff Academy นะคะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเนื่องจาก Blackstaff เองนะคะ ถูกก่อตั้งโดยผู้ที่ถูกเลือกโดยเทพมิสทราเช่นกันค่ะ นั่นก็คือเคลเบน Blackstaff อารันสันนะคะ ซึ่งเป็น Blackstaff รุ่นแรกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พ่อมดเอลมินสเตอร์ซึ่งเป็นผู้ถูกเลือกที่เก่าแก่ที่สุดของเทพมิสทรานะคะ ก็ยังคอยปกป้องเมือง Waterdeep และคอยเป็นผู้ที่จะอบรมให้กับผู้ที่ถูกมิสทราเลือกใหม่ๆมาหลายๆคนด้วยนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นเองนะคะ Blackstaff Academy ยังเป็นการร่วมก่อตั้งของ Khelben Blackstaff Arunsun และ Laeral Silverhand ซึ่งก็เป็นผู้ถูกเลือกของเทพมิสทราเช่นกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ถูกฝึกฝนมาจาก Blackstaff Academy จึงเป็น wizard ที่มีอำนาจ รวมถึง Blackstaff ก็ยังมีหน้าที่ในการปกป้องและคุ้มครองเมืองนะคะ โดยที่จะมีหน่วยย่อยก็คือ The Watchful Order นะคะ หรือว่าเรียกเต็มๆว่า The Watchful Order of Magus and Protector นะคะ หน่วยงานนี้นะคะจะเป็นหน่วยสังเกตการณ์ทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้เวทมนต์ที่อยู่ใน Waterdeep ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาวเมือง Waterdeep เอง หรือโดยเฉพาะนักผจญภัยที่เข้าเมืองมาใหม่ๆนะคะ ก็จะต้องถูกตรวจและลงทะเบียนกับ The Watchful Order นี้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ทราบว่ามีผู้ที่ใช้เวทมนต์อยู่ในเมืองนี้กี่คนและแต่ละคนทำอะไรบ้างนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็ยังมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกองทัพพิเศษขึ้นตรงกับ Black Staff นะคะ นั่นก็คือหน่วยงาน Force Grey ค่ะ ซึ่งหน่วยงาน Force Grey นะคะ จะรวบรวมนักผจญภัย ซึ่งอาจจะมาจากข้างนอกเมือง Waterdeep หรือว่าอยู่ในเมือง Waterdeep ก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความสามารถที่โดดเด่น และก็จะถูกคัดเข้ามาอยู่ในหน่วยพิเศษ Force Grey นี้นะคะ เพื่อที่จะทำภารกิจยากๆของ Waterdeep
ซึ่งผู้นำคนปัจจุบันของหน่วย Black Staff นะคะ ชื่อว่าวาจราสฟานะคะ ซึ่งผู้นำของ Black Staff แต่ละคนนะคะ จะถือคาถา Black Staff ซึ่งเป็นคาถาที่มีพลังของผู้นำ Black Staff ในรุ่นก่อนๆ และวิญญาณของ Black Staff ในรุ่นก่อนๆนะคะทำให้เป็นคาถาที่มีพลังมากทีเดียวนะคะ และผู้นำ Black Staff แต่ละคนนะคะ ก็จะได้รับอำนาจพิเศษในการถือคาถาตัวนี้ค่ะ ต่อจากนี้เราก็จะพูดถึงในเรื่องของระบบชนชั้นของ Waterdeep กันนะคะ Waterdeep นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาหรือว่า Commoner นะคะ ก็คือคนชนชั้นทั่วไปที่เป็นชาวบ้านนะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นกิลด์นะคะ กิลด์ก็คือกลุ่มที่เป็นหน่วยงานต่างๆ ที่เขามีความเชี่ยวชาญพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น Blacksmith Guild นะคะ Blacksmith Guild นี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการตีอาวุธเป็นต้นนะคะ ซึ่งกิลด์เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสมาคมที่ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของพวกกิลด์ค่ะ เหนือกว่าพวกกิลด์ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นชนชั้น Noble ค่ะ ซึ่ง Noble หรือว่าเหล่าผู้ดีนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวที่ส่วนใหญ่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์นะคะ และก็มีเชื้อสายที่ สืบทอดมาจากรุ่นผู้ก่อตั้งของเมือง Waterdeep นะคะ แล้วก็มีความมั่งคั่งมากๆนะคะ ซึ่งเหล่าผู้ดีของ Waterdeep เหล่านี้นะคะ เขาก็จะอยู่รวมกัน แล้วก็เป็นพันธมิตรซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของการปกครองเมือง Waterdeep นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเส้นสายเพื่อที่จะทำให้ในแต่ละครอบครัวนั้นมีอำนาจนะคะ เหนือกว่ากลุ่มของผู้ดีขึ้นไปนะคะ ก็คือกลุ่มขุนนางหรือว่า Lord นะคะ ซึ่ง Lord ของเหล่า Waterdeep นะคะ ก็จะแบ่งเป็น Open Lord และ Masked Lord นะคะ Open Lord คือผู้นำสูงสุดของ Waterdeep นะคะ ซึ่งจะเปิดเผยตัวตนและหน้าตาของเขานะคะ ว่าเขาเป็นใครนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Masked Lord นะคะ ด้วยชื่อแล้วนะคะ Masked Lord ก็คือ Lord ที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะคะ คนที่เป็น Masked Lord นะคะ ก็คือ Lord ที่จะต้องใส่เครื่องแบบพิเศษนะคะ เพื่อที่จะปิดบังหน้าตาและตัวตนของเขา รวมถึงชื่อของ Masked Lord นะคะ จะไม่ได้รับการเปิดเผยค่ะ ซึ่ง Masked Lord นะคะ จะถูกเลือกโดยกลุ่ม Noble บางกลุ่มนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อการปกครองเมืองขึ้นมาเป็น Masked Lord ค่ะ ซึ่งน่าจะมีอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบหก คนไม่เกินนี้นะคะ และ Masked Lord เหล่านี้นะคะ จะทำหน้าที่ตัดสินใจในเรื่องสำคัญของ Waterdeep นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโหวต Open Lord เพื่อให้เป็นผู้นำสูงสุดนะคะ ก็จะถูกเลือกขึ้นมาโดยการเสนอชื่อจากเหล่า Masked Lord และในกรณีที่เกิดเรื่องร้ายแรงนะคะ ก็จะมีการตั้งสภาของ Waterdeep ขึ้นมานะคะ ซึ่ง Council of Waterdeep หรือว่าสภาของ Waterdeep นะคะ จะเป็นแหล่งปรึกษาปัญหาโดยเหล่าผู้นำของหลาย ๆ องค์กรไม่ว่าจะเป็น Lord Alliance Harper Emerald Enclave Order of Gauntlet หรือว่าแม้แต่ Zhentarim นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรหลักในโลกของเฟรุนนะคะ ก็จะมารวมตัวกันเพื่อที่จะหารือปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็หาข้อสรุปร่วมกันค่ะ โดยที่มี Open Lord ของ Waterdeep นะคะ เป็นประธานในการประชุมนะคะ และก็จะมีผู้นำจากดินแดนต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น Neverwinter นะคะ หรือว่า Baldur's Gate นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาหารือร่วมกันนะคะ โดยที่ใน Council of Waterdeep นะคะ ก็จะปรากฏอยู่ในหลาย ๆ แคมเปญของ ดี แอนด์ ดี ด้วยกันนะคะ และสิ่งที่น่ากล่าวถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็น Council of Waterdeep ที่อยู่ในแคมเปญ Tyranny of Dragon นะคะ ซึ่งเหล่านักผจญภัยจะต้องเข้าร่วม Council of Waterdeep เพื่อที่จะพูดถึงในเรื่องของ Cult of Dragon และการปลุกชีพ Tiamat ซึ่งเป็นประมุขของมังกร Chromatic Dragon นะคะ ซึ่งการฟื้นคืนของ Tiamat นะคะ จะส่งผลกระทบต่อ Sword Coast และทั่วโลกของเฟรุนจะต้องลุกเป็นไฟนะคะ ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้โลกถูกทำลายนะคะ องค์กรต่างๆที่เคยเป็นศัตรูกันนะคะ ก็จะต้องหันมาร่วมมือซึ่งกันและกันร่วมกันกับเหล่านักผจญภัยเพื่อที่จะหาทางปิดผนึกเทียแมทลงได้ เรียกได้ว่า Waterdeep นี่ก็เป็นเมืองที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์เกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ส่วนในตัวเมืองนะคะ ก็จะมีอาณาเขตที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็แบ่งแยกเป็นเขตแดน โดยแบ่งเป็นย่าน Sea Ward North Ward Castle Ward Trade Ward Dock Ward Southern Ward และก็ย่านสุสาน City of the Dead โดยที่ในย่านหลักๆนะคะ ก็คือย่าน Castle Ward ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นสภาของ Waterdeep และการปกครองต่างๆของ Waterdeep ก็จะถูกเกิดขึ้น ในปราสาทนี้นะคะ รวมถึงยังมี Blackstaff Tower นะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์บัญชาการของกองกำลัง Blackstaff รวมถึงยังเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์ของ Mirth's Mansion ด้วยนะคะ ซึ่งก็คือบ้านของ Mirth ซึ่งเป็นสมาชิกระดับสูงขององค์กร Harper ค่ะ และสถานที่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไฮไลท์ของย่าน Castle Ward อย่างโรงเตี๊ยม Yawning Portal นั่นเองค่ะ โรงเตี๊ยม Yawning Portal นะคะ เป็นโรงเตี๊ยมที่อยู่มาหลายร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็สร้างอยู่บนบ่อน้ำลึกลับ ที่ถ้าเกิดว่าลงไปนะคะ จะเป็น dungeon ขนาดใหญ่มหึมาใต้ดินหลายสิบชั้น ซึ่งเรียกว่า Undermountain ค่ะ และ dungeon นี้นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยตั้งแต่ สองถึงสามร้อย ปีก่อนเนี้ยก็คือจะอยู่ที่กลางเมือง Waterdeep แล้วก็เป็นพื้นที่อันตรายที่จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลยค่ะ แต่แล้วก็มีนักผจญภัยคนหนึ่งและเพื่อนของเขานะคะสองคนนี้นะคะลงไปตะลุย dungeon Undermountain และเป็นสองคนที่รอดชีวิตกลับมาได้นะคะ นั่นก็คือเดอร์นันและเพื่อนของเขาก็คือเมิร์ทนั่นเองนะคะสองคนนี้นะคะรอดชีวิตกลับมาได้พร้อมกับทรัพย์สินต่างๆที่เขาได้เก็บมาจาก dungeon Undermountain นี้นะคะ และนั่นก็ทำให้เดอร์นันนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นอดีตนักผจญภัยนะคะ ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของโรงแรม Yawning Portal นี้นะคะ โดยที่เขาเนี่ยสร้างตัวโรงแรมนี้นะคะ ทับบนอาณาเขตตรงที่เป็นบ่อที่เข้าไปลง Undermountain นะคะ และเปิดมันให้กลายเป็นโรงแรมสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการที่จะเสี่ยงโชคนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการของโรงเตี๊ยมนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะลงไปโดยที่เดินนั่นเนี่ยค่ะเขาจะทำเป็นตัวทางลงเป็นรอกเอาไว้นะคะ เพื่อให้นักผจญภัยสามารถที่จะไต่ลงไป เพื่อที่จะลงไปเข้า dungeon Undermountain ได้นะคะ ซึ่ง dungeon Undermountain นี้นะคะ ก็คือที่มาของแคมเปญที่เรียกว่า Dungeons of Mad Mage นั่นเองนะคะ ตัวตำนานของตัว dungeon นี้นะคะ ก็คือมันถูกสร้างขึ้นมาโดยจอมเวทคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาลาสเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นจอมเวทที่อยู่มาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนนะคะ และเขาก็ได้มาอยู่ตรง Waterdeep นี้นะคะ ซึ่งตัว Waterdeep ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วสร้างบนอารยธรรมของเผ่าเอลฟ์ตั้งแต่สมัยอาณาจักรอิเลฟานนะคะ และลึกลงไปนะคะก็เป็นอารยธรรมเก่าของพวกคนแคระด้วยนะคะ ส่วน Undermountain นะคะเป็นสิ่งที่จอมเวทฮาลัสเตอร์ได้สร้าง dungeon นี้และทะลุลงไปเรื่อยๆนะคะ และมีอยู่วันหนึ่งเขาก็ได้หายสาบสูญไป Undermountain นะคะก็ยังมีสัตว์ร้ายและมีความลึกลับมากๆ หาผู้ที่รอดชีวิตลงไปถึงชั้นลึกที่สุดเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เดอร์นันและเมิร์ดสองคนนี้เนี่ยที่ได้ไปผจญภัยกลับมาแล้วได้เอาความมั่งคั่งร่ำรวยกลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้นักผจญภัยหลายๆคนที่เขาอยากจะลงไปเสี่ยงโชคดูบ้างนะคะ บางคนก็ลงไปแล้วก็รอดชีวิตกลับขึ้นมาได้ แต่ว่าเขาอาจจะลงไปได้แค่ชั้นต้นๆน่ะนะคะ เพื่อที่จะใช้ชีวิตแบบนักผจญภัยเลยเต็มๆก็คือลงไปสู้กับ monster เอาของที่ได้จาก monster นะคะ ขึ้นมาขายให้กับสมาคมในกิลด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกกิลด์ตีอาวุธ หรือว่ากิลด์ที่ทำเครื่องหนังแพงๆนะคะ แล้วก็ได้เงินจากตรงนั้นไป หรือว่าเขาอาจจะลงไปแล้วก็ไปเจอทรัพย์สมบัติต่างๆมากมายที่อยู่ใต้ dungeon นั้นนะคะ นี่ก็คือการใช้ชีวิตของนักผจญภัยที่ลง dungeon นะคะ และเดินนั่นนะคะ เขาก็จะเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ แล้วก็เปิดให้นักผจญภัยต่างๆ ที่อยากจะเข้ามาท้าทายกับ dungeon นี้นะคะ ได้ลงไปค่ะ เราเดินทางไปกันต่อนะคะ ต่อไปก็จะเป็นย่านซีวอร์ดนะคะ ซึ่งย่านซีวอร์ดนะคะ เป็นด้านที่อยู่ติดทะเลของ Waterdeep นะคะ แล้วก็เป็นย่านที่อยู่ของเหล่าผู้ดีนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่รวมกันในกระจุกตรงนั้นน่ะนะคะ ก็จะตั้งเป็นวิลล่าของแต่ละตระกูลขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิลล่าของตระกูลใหญ่ๆ อย่างเช่นตระกูลแคสเซลแลนเทอร์นะคะ ซึ่งมีเชื้อสายสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นก่อตั้งเมือง Waterdeep และบางคนที่เป็นครอบครัวผู้ดีนี้นะคะ บางคนก็เป็นหนึ่งใน Masked Lord ด้วยนะคะในอดีตการ ดังนั้นก็เลยทำให้ตระกูลผู้ดีในหลายๆตระกูลนะคะยิมักจะอยู่รวมกันในส่วนนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของ Seaward นะคะ มันจะเป็นวิวติดทะเลที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของ Temple ใหญ่ๆ ซึ่งเป็นวิหารใหญ่ๆ ที่เอาไว้บูชาเทพเจ้าด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีวิหารของเทพมิสทรา House of Wonder เป็นวิหารที่ตั้งขึ้นมาสำหรับเทพเจ้าทุกเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์นะคะ แต่ว่าหลักๆนะคะก็คือมีไว้บูชาเทพมิสทรานะคะ ซึ่งในนั้นนะคะก็เป็นที่ที่สำหรับฝึกสอนผู้ที่ใช้เวทมนต์และบูชาเทพมิสทราด้วยเช่นกันนะคะ เป็นวิหารที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีวิหาร House of the Moon นะคะ ซึ่งเป็นวิหารที่เอาไว้บูชาเทพเซลูนด้วยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เทพที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นเทพเจ้าที่เป็น Good Alignment นะคะ หรือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความดีนะคะ นอกเหนือจากเทพสององค์ที่กล่าวมานะคะ ก็เป็นเทพเจ้ากอนนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการประดิษฐ์ที่ชื่อว่า The House of Inspired Hand และในส่วนนี้นะคะก็เป็นที่ตั้งของ House of Heroes ด้วยนะคะ ซึ่ง House of Heroes นะคะ ก็เป็นที่ที่เอาไว้บูชาผู้ที่เป็นวีรบุรุษที่คอยปกป้องเมือง Waterdeep และสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเมือง Waterdeep ด้วยนะคะ ย่านนี้ก็เป็นย่านที่ก็จะมี City Watch ลาดตระเวนอย่างเข้มงวดเลยนะคะ และส่วนใหญ่นะคะเหล่าผู้ดีพวกนี้นะคะ ก็จะมีทหารเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งสามารถสังเกตได้จากตราประจำตระกูลนะคะ จะปักอยู่ที่ชุดเกราะของเหล่าทหาร ถ้าเกิดว่าเราเห็นเกราะที่มีตัวตราประจำตระกูลของใครอะค่ะ นั่นก็คือเขาเป็นบอดี้การ์ดของตระกูลนั้นๆ ไปถึงย่านถัดไปกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือย่าน Northward นะคะ ย่าน Northward นะคะ ก็คือย่านที่ดูมีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูมีความหรูหราถึงขนาดย่าน Seaward นะคะ ย่าน Northward เองก็เป็นย่านที่ตั้งร้านรวงที่เป็นย่านขายของนะคะ แล้วก็เป็นย่านการค้า นอกจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารมากมายนะคะ แล้วก็มีผับมี tavern นะคะ ให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ รวมถึงยังเป็นบ้านเมืองของตัวประชาชนที่มีอันจะกิน แล้วก็พวกที่อยู่อาศัยของกิลด์ต่างๆด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นในแคมเปญ Waterdeep Dragon Heist นะคะ เราจะได้รับคฤหาสน์มาหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้รับคฤหาสน์นั้นนะคะ ซึ่งชื่อว่า Trollskull Manor นะคะ เราจะเป็นเจ้าของคฤหาสน์นั้น แล้วเราก็จะสามารถมาต่อเติมคฤหาสน์นั้น หรือว่าเปลี่ยนให้คฤหาสน์นั้นด้านล่างให้กลายเป็นตัวผับ เพื่อที่จะทำให้เปิดกิจการหาเงินมาเข้าปาร์ตี้ของเราก็ได้นะคะ และข้างบนก็จะเป็นห้องพักของเราซึ่งมีหลายๆห้องเลยนะคะ คฤหาสน์นั้นนะคะจะอยู่ในย่าน Northward นี้เองนะคะมาถึงย่านการค้า Trade Ward กันบ้างนะคะ ย่านนี้ก็เป็นย่านที่เต็มไปด้วยร้านค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าอาวุธ หรือว่าร้านค้า Magic Item นะคะ เพื่อให้นักผจญภัยได้มาซื้อของกันนะคะ รวมถึงยังเป็นย่านที่มีทั้งเครื่องประดับ เสื้อผ้า ของตกแต่ง หลายๆอย่างเลยนะคะ ที่เราจะสามารถหาได้จาก Trade Ward นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ Trade Ward ยังเป็นที่ที่จะมีแสงส่องสว่างตั้งแต่เช้าไปจนถึงกลางคืนด้วยค่ะ เพราะว่าจะเป็นย่านที่มีผู้คนเดินอย่างคึกคักที่สุด และจุดเด่นของย่านนี้นะคะ ก็คือลานกว้างที่ชื่อว่า Court of the White Bull เมื่อก่อนมันเคยเป็นผับชื่อว่า White Bull ผับนี้เนี่ย นานมาแล้วนะคะ มันก็เป็นจุดที่มีการต่อสู้กันระหว่างวิสาสองคนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไล่คาถาสวนกันไปสวนกันมาจนมันทำให้เกิดคลื่นพลังเวทมนต์ที่แปรปรวนอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากเรื่องราวตรงนั้นคลี่คลายเนี่ย ตรงนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอาไปสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างอื่นอีกเลยนะคะ ปัจจุบันตรงนั้นก็เป็นลานกว้างๆเพื่อที่จะให้คนมาค้าขายกันและแล้วก็มาถึงอีกย่านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือย่าน Dock Ward นะคะ ย่าน Dock Ward นะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นท่าเรือสำหรับเอาไว้ให้เรือมาจอดเทียบท่าได้จากหลายพรมแดนนะคะ ซึ่งก็เลยจะเป็นย่านของเรือสินค้ามากมายนะคะ ที่จอดอยู่ตรงนั้น แต่จริงๆแล้วย่านนั้นนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นย่านที่มีโจรอยู่ชุกชุมมากเลยนะคะ แล้วก็จะเกิดเหตุขโมย หรือบางคนก็หายไปอย่างลึกลับนะคะ จะเกิดขึ้นที่ย่าน Dock Ward ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมือง Waterdeep เนี่ยปกติมันก็จะไม่มีขโมยนะคะ แต่ว่าย่านนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นย่านที่ขโมยชุกชุมมากเลยนะคะ ชาวเมือง Waterdeep เขาก็จะหลีกเลี่ยงย่านนั้นกันนะคะ เพราะว่าเป็นย่านที่อันตราย ตัวผับหรือว่าร้านขายของที่อยู่ในย่าน Dock Ward นะคะ ก็เป็นที่รู้กันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเจ้าของเนี่ยก็คือองค์กรที่ชั่วร้ายที่เป็นโจรที่ทำงานอยู่ใต้ดินเป็นอาชญากรของ Waterdeep ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ เจ้าของเนี่ยบางทีก็จะมาจากองค์กรเซนทาริม หรือว่ามาจากองค์กรซานาธากิลซึ่งองค์กรซานาธากิลนะคะ คือองค์กรอาชญากรรมใต้ดินของเมือง Waterdeep ที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวหัวหน้าของมันเองคือสิ่งมีชีวิตต่างมิติคือ Beholder Monster สุดร้ายกาจของ ดี แอนด์ ดี นั่นเองนะคะ มันคือดวงตาที่มีหนวดยาวๆ เยอะๆ แล้วก็สามารถที่จะฉายลำแสงที่ทำให้ใครมองก็ถึงตายนะคะ เป็น monster ที่ทรงพลังของ ดี แอนด์ ดี นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของ Xanathar Guild นะคะ ก็คือตัว Beholder นั่นเองค่ะ และสมุนของตัวกลุ่ม Xanathar Guild นะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตจาก Far Realm ทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Mind Flayer นะคะ ก็เข้าร่วมในองค์กรนี้ด้วยเหมือนกันและยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มันก็ยังมีความช่วยเหลือจากเหล่าสิ่งมีชีวิตที่มาจาก Underdark อย่างเช่น Deep Gnome ของที่ผิดกฎหมายต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะหาได้จาก Xanathar Guild ที่เล่ามาทั้งหมดเลยนะคะ คือข้อมูลสำคัญของเมือง Waterdeep นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายๆฝ่ายที่เป็นองค์กรฝ่ายดีแล้วก็องค์กรฝ่ายร้ายนะคะ ซึ่งสองฝ่ายเนี้ยเขาก็จะปะทะกันโดยที่เขาไม่ปะทะตรงๆนะคะ เพราะว่ากฎหมายของ Waterdeep เนี่ยเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างเคร่งครัดมากๆ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาค่อยๆชักใยอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ค่อยๆปฏิบัติการอย่างลับๆ เพื่อที่จะชิงดีชิงเด่นกัน การที่อยู่ในเมือง Waterdeep เนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการที่ค่อยๆลอบเข้าไปอย่างแยบยลนะคะ เพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่เราต้องการ ทั้งหมดที่เราเล่ากันมานะคะ ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของเมือง Waterdeep นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน episode เดียวอะเราไม่สามารถที่จะพูดได้ครบค่ะ ดังนั้นเนี่ยในตอนหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับ Waterdeep Dragon Heist เป็นพิเศษเลยค่ะ เพื่อที่จะพูดถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดแคมเปญ Waterdeep Dragon Heist นี้ขึ้นมานะคะ ว่าสถานการณ์ในเมือง Waterdeep เป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ขั้วอำนาจแต่ละขั้วเนี่ยเขามีการต่อสู้กันยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่มันจะเกิดแคมเปญนี้ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ